สวัสดีครับ
ครับ
พี่น้องครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่บรรยากาศรายการนายฮ้อยพาเลาะนะครับ พี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องหาเลาะฮอดที่อำเภอสมเด็จนะครับ พี่น้องมาเบิ่งคอกวัวงามของคุณพ่อเพิ่นนะครับมีตะโตงามๆมีพอพันธุ์ใหญ่ๆงามๆอยู่นี่เพิ่นอยากเปิดราคามื้อนี้นะครับ พี่น้องครับ เอาก่อนอื่นมาถามคุณพ่อก่อนว่าเพิ่นซื้อมาจากไหนอยู่บ้านใดสวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อซื้อหยังครับ
ชื่อเสิร์ชครับ
บ้านตำบลอำเภอพ่อ
บ้านโคกเจริญตำบลนามะเขือ อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นี่มีงัวจักตัวสิเปิดราคามื้อนี้
มีงัวสามตัวครับแต่ว่า
มีงัวสามตัว
สิ สิปล่อยออกตัวหนึ่ง
เออตัวใดก็ได้
มันตัวใดก็ได้แต่ว่า ในสามตัวตัวหนึ่งบ่บ่ขายหรอก
อ่าสิขายได้สองตัว
เพราะมันมาใหม่
อ๋อ มาบอกตัวเห็นพอ ตัวเห็นนี่มันเป็นลูกตัวไหน
กาเดตครับ
กาเลส เค เอฟ หกแปด
แมน
แม่นบ่
แมน
อายุหลายปานใดพอ
อายุ ว่าท่านถึงสามปีหรอกตอน้
โอ
ตัวนั้นสามปีหนึ่งเดือนตัว
พอ ปะโถ เบิ่งเบิ่งหางเบิ่งหางเบิ่งไข่ไข่งามงามโบดพี่น้องครับไข่ดีงามเลยพุ่นล่ะเห็นบ่สมุด นี่ความสูงพอเคยวัดบ่
บ่บ่ได้วัด
พอสูงหลายปานใดอยู่ในบัตรประชาชนพอ
ร้อยหกสิบ หกสิบสาม
พอเหลืออันนี้ก็ร้อยหกสิบงวดตัวนี้นะครับนี่เห็นบ่ นี่ บ่ทันได้รีดน้ำเสื้อมีแต่โคมตัวอย่างเดียวมันบ่พอ
แม่น
เพราะว่าพอบ่รีด
ตัวนี้ได้หลายหลายโคมตัวนั้นมันสิได้ร้อยกว่าพุ่นนะ
ตัวนี้บ่
ตัวนี้สิประมาณ หกสิบเจ็ดสิบเนี่ย
ลูกหันออกมาบ่
จังว่าบ่บ่ทันออกหรอกคือตัวนี้ตัวตัวนั้นออกออกแล้วงาม
อ๋อ เออเออเออเอาดึงไว้ดิครับพ่อดึงดึง เอาเอาเอาป้าโอ้เอาจุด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 มันซื้อมาอย่างพ่อตัวนี้
เบอร์ดี้ครับ
เจ้าเบอร์ดี้ป้าโอ้ลูกกาเลส
แม่นครับ
เค เอฟ หกแปดนะครับ บ้านนี้เจ้าเบอร์ดี้นี่พี่น้องอันคุณพ่อ คันมือนี่เพิ่นมักนี่ เพิ่นอยากต่อรองราคานำเอาไป คุ้มฝูงในฟาร์มหรือเอาไปพัฒนา
คุยกันได้ครับ
ราคาเท่าไหร่พอ
ราคาก็สิหกสิบห้าเนี่ยละ
อยากได้
ตัวนี้ครับ
ต่อเปิดราคาไว้
ครับ
อ่าหกหมื่นห้านี่ต่อได้บ่
ต่อได้ครับ
ต่อได้ครับพี่น้องครับ
ตัวทุนอยู่หัน
โอ้ กาเลส เค หกแปด ปักใหญ่นี่พี่น้องคุณท่วมหัวอีพ่อมาเปล่เห็นบ่เลี้ยวเห็นคุณพ่อเห็นบ่ นี่เจ้าเบอร์ดี้นี่ พี่น้องเบิ่งเทละโตนะผู้ใดเอาตัวใดกะคือเอาตัวนึงก็คือจบเพราะว่ามันมีเปิดเป็นสองตัวมื้อนี่กูล่ะ โอ้ยสองปีกว่านะพอเนาะ
ครับ
เอา ไปชมตัวต่อไปพ่อบัดนี้เบิ่งตัวต่อไปนะครับ มามาเบิ่งตัวนี้บัดนี้โอ้บักนี้เขาข้องามดำปึดเลย แดงจึงครึ่งบ่แดงตะเขียวกูล่ะ ตัวนี้ซื้อหยังพอ
จงอาง
เจ้าจงอางสมซื้อเลยนะครับอายุเจ้าจงอางหลายปานใด
สามสามปีกว่าสามปีหนึ่งเดือน
สาม ฮะ
สามปีหนึ่งเดือนครับ
สามปีกับหนึ่งเดือน เอ่อ ตอนนี้เปิดผสมราคาจักบาท
พันหนึ่งครับ
ตัวตัว
ทุกตัว
ตัวละพันทุกตัวเลย
ครับ
รับประกันจักเทื่อพอ
รับประกันสามเทีย
สามเทื่อ
ครับ
เขาห้องง่วงไงเขานี่ใส่รถไปบ่
ครับเอาขึ้นรถไปก็ไปสมสมให้ขึ้นเต้นขึ้นข้าวเดียวเอาขึ้นแม่มันก็เต้นขึ้นรถครับ
ขึ้นรถง่ายบ่พอ โอ้ตั้งได้ปันยัง
ครับ
เอาบันว่าอยู่เฮือนผมคือคุ้มขึ้นรถใหญ่ <laughs>
ญาติเอาไว้ไปซุ่ม
โอ้คันคันขึ้นรถแสดงว่ามันหุ่นจักว่า
ซึ่ง ซึ่งเจงซึ่งเมื่อละสามตัวสี่ตัวก็ได้
โอ้
ขอตัวมีว่าแม่พันธุ์
อันนี้ได้ได้ลูกจักโตแล้วนี่ซึ่ง
โอ้หลาย
ลูกมันงามบ่พอ
งามลูกสีดี
แดง
เข้มแดงเข้มพร้อม
กึ่งกึ่ง โอ้
ให้ลูกดีก็ก็พ่อเจ้าของ
เออ บางนี่ก็ลูกกาเล็กคือกัน
แม่น
ตัวนี้ประมาณร้อย โอ้ร้อยหกสิบห้าคนพี่น้องครับพูด พูดเห็นบ่ ลูกกาเล็ดนี่เป็นน้องกับอ้ายกันซ้ำพ่อเดียวกันแต่ว่าคนละแม่เนาะพอเนาะ
แม่น
นี่ ตัวนี้คันพี่น้องแบ่งกับปันคือกันบ่
ปั่นเฮือน
ปักจงอางบ่ซื้อมัน
แม่นครับ
โอ้ตัวนี้เปิดหลายปานใดพอ
เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบ
นะ
ตัวรองได้
ต่อต่อรองเลย
เนาะ
ครับ
อ่าเทื่อพี่น้องมาแตะทางไก่เนาะพอเนาะ
แม่น
เบิ่งเบิ่งไข่เบิ่งไข่ เบิ่งไข่เบิ่งหางป๊าดกูล่ะ ไข่ยอนงามหางตรงดีหางลาก อ่า หูโบดไข่โบด หนามุมดำนะครับนี่สมชื่อว่าจงอาง ปุ่นลึ่งดีนะครับบ่มีตำหนิแจ็คหม่องเนาะพอเนาะ
ครับ
ว่าทุกตัวนี่บ่มีตำหนิแจ็คหม่องเนาะ
ครับ
สุดยอดพี่น้องครับ
มาเดี๋ยวเอาเลยครับ
เอา นี่ สองตัวนี้เปิดมักตัวไหนเมื่อเลือกเอาเลยมาซา
ปล่อยตัวหนึ่งครับสองตัว
อ่านี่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 เห็นบ่
ปล่อยตัวก็ได้
ตัวไหนก็ได้
มักตัวมักตัวใดเก่าตัวนั้น
ระหว่างเจ้าหยังเกาะ
เบอร์ดี้ครับจงอางครับ
เจ้าเบอร์ดี้ก็เจ้าจงอางนะครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกหนึ่งตัว
ซื้อซื้อมาซื้อจากเจ้าของเก่าคนนั้น
เป็นลูก อ่าเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งอีกตัวหนึงชื่อว่า อ่าลูกเจ้า
เจริญเจริญเจริญทราบครับ
อ่า เค เอ็ม สามหนึ่งแม่นบ่ตา
แม่นครับ
เอาไปเบิ่งตัวนั้นต่อไปตาครับ เอาพี่น้องครับ บกกับเบิ่งตัวต่อไปมาที่นี่ พวกคุณพ่อเพิ่น โอ้ยบักนี่แหงสีงามครับแดงเข้มครับตัวนี้เป็นลูกตัวใดพ่อ
เค สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่งซื้อแล้วครับ
เจริญทรัพย์
เจ้าเจริญทรัพย์ อายุตอนนี้หลายไปได้พ่อ
สองปีสองสองเดือน
โอ้แม่แล้วเป็นสายใดพ่อ
ก็สิ
บ่ฮู้
สิสายบาชิดนะคือมันเป็นช่วงมันช่วงอยู่
สายบ้านๆเนาะ เบิ่งหูโบด หน้าเขาดี นะครับเป็นงัวเอฟนะครับ
บามันพัดผสม
มามันแบบโอ้โห บ้านๆเฮาแต่ว่าต้นโกหนังอยู่ย่นดีเลย อยู่น้ำพ่อหลายเดือนแล้วบ่พ่อ
ประมาณสองเดือน
สองเดือนนะครับราคาซื้อมาแพงบ่พ่อ
หกสิบ
หกหมื่น
เนี่ย
โอ้ตอนนี้พ่อขาย
บ่ขาย
เพราะว่าได้มาใหม่
ได้มาใหม่
เอ่อแพงเราอยู่เอาแล้วเอาไว้ก่อนเราเป็นหน่อยพวกเนาะ
งัวน้อยอยู่
อ่าบาในการผสมนี่สมจักบาท
พันหนึ่ง
พันหนึ่งนี่ไปไกลสั้นไหนไกลไกล
ได้ทุกหม่องครับ
อ๋อ
ขอตัวโทรเรียก
อ่าว่าตอนเขาเอิ่น
แม่น
เอานี่คือลูกไส้ของเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง จากบ้านตำบลอำเภอแล้วก็ซื้อฟาร์มเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี เฮาเบิ่งทั่วประเทศตอนนี้เทื่อเพิ่นอยากเซิงงัวนำอ่าเพิ่นอยากโทรมาถามให้คุณพ่อบอก ซื้อเจ้าของซื้อบ้านตำบลอำเภอแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้ครับคุณพ่อครับ
ครับผมพ่อเสริฐบ้านโคกเจริญครับ เบอร์โทร ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสอง แปดเก้า สามสี่ครับ
อ้าวเบอร์บอกอีกเทื่อนึงครับพ่อ
ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสอง แปดเก้าสามสี่
นี่นี่คือของงัวพ่อเสริฐงัวงาม
ออกอยากอยากออกครับ <laughs> อายุอายุมันหลาย
เพราะว่าเจ้าของอายุเฒ่าแล้วพ่อเนาะ เออลูกโตกับบ่ได้ซอยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เอามื้อนี้ต้องขอขอบคุณคุณพ่อเสริฐให้โอกาสรายการให้พ่อรอพร้อม เอฟ ซี ได้เบิ่งงัวตัวงามๆแล้วก็ได้เปิดราคางัวตัวงามให้พี่น้องได้มาเลือกซื้อกัน สุดท้ายผมสิปักหมุดไว้พี่น้องจังพิมพ์มาตามหมุดนะครับให้พ่อเสริฐนี่สุขๆหวานๆร่ำรวยๆอ่าผสมงัวก็ได้เป็นแสนเป็นล้านนะพ่อเด้อ
สาธุ
ขอบคุณครับพ่อครับ
<laughs>